ส่องสถิติ 9 แข้งที่ทำสถิติสูงสุดของศึก T1 ซีซั่น 2022-2023 ศึกฟุตบอลรีโว่ไทยลีกประจำฤดูกาล 2022-2023 ได้ปิดฉากกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ยังมีข้อมูลสถิติที่น่าสนใจ เมื่อมี 9 นักเตะที่ทำสถิติสูงสุดประจำฤดูกาลนี้ โดยมีนักเตะไทยติดโผเข้ามาถึง 7 คนด้วยกัน ส่วนอีก 2 คนเป็นผู้เล่นต่างชาติดังนี้ทำประตูสูงสุด ศุภชัย ใจเด็ด บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ยิง 19 ประตู แอสซิสต์สูงสุด ศุภณัฏฐ์ เหมือนตา บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด ทำ 10 แอสซิสต์ สร้างโอกาสสูงสุด ธีราทร บุญมาทัน บุรีรัมย์ ยูไนเต็ด 105 ครั้ง เลี้ยงผ่านคู่ต่อสู้สูงสุด วันเดอร์หลุย ทูแบงค็อกยูไนเต็ด 53 ครั้ง เข้าปะทะชนะสูงสุด ปานเดชาเงินประเสริฐ ขอนแก่นยูไนเต็ด 56 ครั้ง ดักสกัดบอลสูงสุด เฉลิมศักดิ์อักขี โปลิศเทโรเอฟซี 66 ครั้ง เคลียร์บอลสูงสุด ฮอร์เก้ ฟิลิเป้ ลำปางเอฟซี 172 ครั้ง เซฟสูงสุด พิสารดอกไม้แก้ว นครราชสีมามาสด้าเอฟซี 94 ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จสูงสุด วีระเทพป้อมพันธ์ เมืองทอง ยูไนเต็ด 1,864 ครั้ง